ยมพุทธาเษโอบาิีนวิสูจริงสมาธินานตตารีกัญญามหุสมาธินานเดนะสมโนาวิชาติอิธรปิธรรมในรนางบลีตังเตเตนสัจเจนะสุวนเตห์ของตัวเยปุขาอัฐสตังปัสสถาาจนตาลีเอตานิโยคนิุติเตตะคินยสุขาตสสาวกเอเตสูทินานิมหัพารานีอิธรปีสังเคตรตนางบีตังเตเตนะสัจเจนะสุวนเตห์ของตัวเยสุปยตามนาสาถาเฮนานิกามิโนโคตามาสาสานาหีเตปฏิปตไมตังวิคหรถามุทานิพุชิ พุชามานาอิธัมปิสังเคนตระหนักปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติผลตุขีนางพัวนางนวังนาทีสัมมาวังตัดจิตตายติเกยพระมิีเตคีนาพิชาวิรุหิฉันทานิพันติทีรายถ่ายยามปะทิโปอิธรมปิสังเคนตระหนักปณีต่างเอเตนะสัจเจนะสุวันติผลตุอัตตาเเวชิตังศรโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตาหันตัสสะโปสัสสานิจสัญญาตาจาริโนเนวะเทวนาคันธโปนามาโลสหผลุมุนาชิตังอปะชิตังกัยีลาตถาลูปัสสะันตุโน ภาสีตามีทางเตนะพวันตาชนะตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุเทนะเอทัตุมเหมาอนุสาวเวนามาปรมาปรายามาอิติกิลรยามาปีตากาสัปปราเนนามาตักกะเหตูมานยะขาเหนามาอังกาปะละอังกาละปาดีวิตาเกนามาทิฐินิชานาขัติยามาปะพะลูปะตายามาสมโนโนคุขลุยถาตุเมเหตานาวะชาณะยถาอิเมทรมากุสลาอิเมรรมาสาวชาอิเมทรมายุะละหิตาอิเมทรมาสมันตาสมาธินั้น ไอหิตายะโสขายะสอมวัตติอัฐาตุเมเหปชาเหยียธาเยะยธาตุมเหอัตานาวาชัยเหยียธาอิเมธมากุสลาอิเมธมานาวาชัยอิเมธมาวิญโยปัสธาอิเมธมาสมาตาสมาธิน้าหิตายะสุขายะสอมวัตติอัฐาตุเมเหอุปสัมปชาฤหัสเลยยะถาติอุปนิยติชีวตามะปามายุงฉลูปนิตาสานสันติตานาเอตังพยามะเนเปข์ะมาลงปุญญานกเยีราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวตามะปามายัง ชโมปะนิตาสานาสันติตานาเอตัมพยมานีเปหามาโนโลกามิสังภาเยสันติเปโโยทะกายนาสัญญโมวาจายาอุทาเจตสาตังตาสะเปตสาสุขายาหุนติยังชีวามาโนปะกาโรติปุญญังธรรมโมหเวราคันติธรรมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขะติงคันสันติธรรมาจาริงสัพเพสังสารอนิจจติยะฐาปัญญาปัสสติอัถานิพนธิทุกเขสัมมโควิสุกิยา สัพเพสังขาราทุกขตติยถาวัญญายญปสติอัทานิพนธิทุเขสสมะโควิส <crap> ุทธิยาสัพเพธรรมานาตติยะถาวัญญายญปสติอัทานิพนธิทุเขสสมะโควิสุทธิยาอปนักการนาเมเกตุริยาหุตะกิกาเอตัทัญญาญาเมทวีคันเหยาอปนักการภาหุเวสาลันติปปะพาตานิวานิจ่าอราลามะลุคเจตยานิมนุสสาพญานตชญตาเนตังโขสานังเคมังเนตังสารมุตตมัง เอตังสานมามะคมมาสะพัทุขขาปมุจติโยะจะพุทธจะธรมาจะสังคจะสรานคาโต้ันตาลิเอญยสัจจะนิสัมปายปยาปัะสติทุกขังทุกขัสสะมูปาทางทุกขัสสะจะอติกามังอริยะจัตถังคีกังทุกขูปัสสะมังขะมินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสานามุตมังเอตังสทนะมะคมมาสะพัทุขขาปมุจติ ปฏิตังนนวาวะค่ะมยานะปฏิกังเคนานคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงและอาติตาตามไปหินนันตังอัปปตนันจะกนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันานจัโยธรรมตถาตาถา,าวิปัสสติอสังหีนาอสาังกุป,ปังตังวิทามนุพโลเยก <c oughs> ็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งองเงยไม่ขันแคในทำนานั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทานั้นเน อาเชวะกิจกมาตาปกโกชฉยมามละรังสูเวเพื่อทำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตายในวันพู้นาฮีโนสังขา,งนนา,ารันเตนามหาเศนาะมเจนเพราะความผิดเพียงกับมาจุล่าผูา้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปียงะโหรัหต่ามาตันทีตังพันเตงะรันตติสันตอาเจมุมนีเตพามุนีผู้สงบย่อมเยาบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขา,ทานทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเรือด้วยประการนี้แ ชะลาทมโมไม่หิชรลาอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิทมโมไม่พยาธิโมไม่หิงพยาธิหิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานรทมโมไม่หิงแล้วนางอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีหิมานาปยเิหินาณาภาวูวินาพาวูเราจะเราเป็นไปต่างตัวคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของเราของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามาสาวโกหิกามายาทกรมยโยนิกรมาพันธุกรมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นให้เพื่ออาศัยยังกรรมมังกริสามีกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสาธา,ายาทายาธาปุ้ีสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหกีพีหังปัจจวีขิตตักทางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างมีทุกทุกวันเถิดทุกขปัตตาจารีทุกขพิยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหีสัมปตังปุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทาขันตุสัทายาสีลังแลขันตุสัปดาภาวนาพิรตตาโหนตุขันตูเทวตาคาตาสัพเปพุทธาบลาปตาปเจกานาจัยยังพลัง พรหัตตานาจเตเคนาละขัตพนามีสัมโสยาเทวตาสันติวิหารวะสินีถุเบคาเลโพธิคาเลเตหินเตหินทะธรรมะทานีนาพุทธันตูปุชิตาสเตหินกโลเตทาวิหารละมะทะเลเถราจามัญชานวการจัตพิโวสารามิกาจัสารามิกาธนปฏิอุปสักาคามาจารเทสานิคามาจาอิสลาสัปานาภูตาสุกิตาพุทธันตูเตชะละพุชายเยปิจัตถาสัมภาว่าสังเสริฐาชาตาอาถาโุปปาติกายนิยานิการละมะลังปฏิจเตสัาเฟปิทุกขสากโลตุสัพขยังทาตุ ตีลังสตังธมโมธมาธราเจบุคลาสังโฆโนตุสมโคว่าอัธยาเจหิตายะจะอนำเหตุล้วก็ตูสัทธมโมสัพเพปิธมาจรลโนวุตถิสปาปุญายามะธทมเมอริยาเป่าเวทิเตปุญญาเศธานิการตาสายานายานิกตานิเมขอทัศน์ขอสัตั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เต่สะจพยายามนองโหตูสตตานาตามาปาเมกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเอียบยาคุณาวันตาจะตเมหังมาตาปิตาทโย คือชนเราได้เป็นที่เราผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิธาเมจยะทิธาเมจาปยาทิทาวะอเนยมาชาตาเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสันตาติถันติโลกาสมิเตภูมาจักตโยนิกาและมีเวงการตั้งอยู่ในโลกเกินในภูมิสามเกินในกัมเบศีปัจเจกกะจัตุโวกาลาสักสารันตาว่าพระเวมีขันท่าแลขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานเมสัตเราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหลานจงอนุโมทันเองเถิดเยจิมันปาปะชานนติข้อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวททายุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นไม่ยากที่นาันาปุญญาณอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขา้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสตาสทาหุ่ตุขอสัตว์ทั้งมวลจงอย่างมีเว เอาเวลาสุขาชีวินโออยู่เป็นสรงเสมอเธอเขามาปาท่านจะตัองโพตุและจงถึงทางอังนเกษมเธอเตสาสาสีชะตังสุภาขอความอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเธอด้วยนุภาพแห่งสัจจะี่ถาด้วนุภาพแห่งความเพียรและนี้ส่งแห่งการบูชาพรรนาตายด้วยภาษาไทยยายบทสวดมนต์รพ,พระสูตรพระีและพระคลัาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอ,ขอให้พลจากถูกภัยทั้งวงของให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวดาเทวดาทั้งหลายโปรดนุโมทนาในการสวดสาทย์ยหเยนมรธธรรมเหล่านี้ เมื่อนโมทนา,าแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกี่งพาพริพินาโดยมงงูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสีสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนเลื่อนภาพแห่งพระประลิาข้ามงคลในพังคาถา,าต่างๆขอจงสำเร็จสรรเสริญรุกาขเทอสทาธุ